อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสลามัตความเราะห์มัตความบารอกัตจงประสบแด่นักเรียนนะครับ ตลอดจนถึงผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ สำหรับวิชาฟิกฮ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของ เงื่อนไขของผู้ที่วาญิบละหมาดวันศุกร์นะครับ มีอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะครับ หนึ่ง เป็นมุสลิมนะครับ นะแสดงว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยนะครับ ไม่วาญิบ สอง บรรลุศาสนภาวะนะครับ คนที่ถึงอาเกณฑ์บาเล็กบรรลุศาสนภาวะนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะก็ไม่วาญิบสำหรับเขานะครับ สาม ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่สติไม่สมประกอบนะครับ นะ ต่อไป ข้อที่สี่นะครับ มีอิสระไม่ใช่ทาส หรือว่าเสรีชนนั่นเอง นะครับ เราเนี่ยเป็นอิสระนะครับทุกคนนะครับ เพราะว่าทาสสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับ ห้า เป็นผู้ชายนะครับ แสดงว่าไม่วาญิบสำหรับผู้หญิงนะครับ เพราะการละหมาดวันศุกร์นี่เป็นวาญิบสำหรับผู้ชายนะครับ หก เป็นผู้ที่มีร่างกายปกติไม่เจ็บป่วยนะครับ เป็นผู้ที่มีร่างกายปกติไม่เจ็บป่วย สำหรับคนที่เจ็บป่วยไม่สามารถที่จะไปละหมาดวันศุกร์ได้นะครับ เป็นที่ยกเว้นของศาสนานะครับ เจ็ด เป็นบุคคลที่อยู่ประจำท้องถิ่นนะครับ หมายถึงว่าคนคนนั้นนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับ ไม่ใช่คนนอกท้องถิ่นหรือว่าคนนอกพื้นที่นะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยมิใช่คนเดินทางนะครับ แสดงว่าคนเดินทางมิไม่ ไม่สามารถที่จะนับเข้าอยู่ใน สี่สิบ คนที่จะ เป็นคนประจำถิ่นนะครับ เงื่อนไขของการซอ ละหมาดวันศุกร์มีหกประการด้วยกันนะครับ เงื่อนไขจะบอกว่าการละหมาดนั้นใช้ได้ นะครับ จะต้องประกอบด้วยหกประการนี้ด้วยกันนะครับ หนึ่ง การทำจุมอะห์การทำละหมาดวันศุกร์นะครับ ในเมืองหรือในหมู่บ้านนะครับ นะ การทำจุมอะห์ในเมืองหรือในหมู่บ้านนะครับ สอง จะต้องมีจำนวน สี่สิบ คนที่เป็นอะห์ลีจุมอะห์นะครับ หมายถึงผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อมในการทำจุมอะห์นะครับ ต้องมี สี่สิบ คนขึ้นไป นับตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่เริ่มคุตบะห์นะครับ บทตักเตือนนะครับ จนเสร็จละหมาดโดยสมบูรณ์นะครับ สามนะครับ ประการที่สามก็คือการละหมาดจุมอะห์ทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบและคุตบะห์นะ และคุตบะห์จุมอะห์นั้นนะครับ ต้องอยู่ในเวลาซุฮรีนะครับ ถ้าหากว่าเวลาหมดลงในขณะละหมาดจุมอะห์นะครับ จะต้องแปลแปลละหมาดนั้นให้เป็นละหมาดซุฮรีนะครับ จะละหมาดจุมอะห์ไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าหมดเวลาแล้วนะครับ โดยไม่ต้องเนียดอีก หมายถึงว่าเนียดละหมาดจุมอะห์นั้นใช้ได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเนียดเป็นซุฮรีแล้วนะครับ หรือถ้าแน่ใจว่าละหมาดนั้นไม่พอที่จะทำละหมาดวันศุกร์ ก็ให้ทำละหมาดซุฮรีนะครับ ทดแทนนะครับ สี่จะต้องอ่านคุตบะห์ก่อนละหมาดนะครับ จะไปอ่านหลังจากละหมาดไปแล้วไม่ได้นะครับ ห้ารอกะอัตแรกของละหมาดจุมอะห์ต้องกระทำนะครับในญะมาอะห์นะครับ หมายถึงว่าอะไรครับ ร่วมกันทำนะครับ ให้ครบจำนวน สี่สิบ คนตาม กฎของ การละหมาดจุมอะห์นะครับ หก จะต้องไม่มียุมอะห์อื่นในท้องที่เดียวกันนะครับ ละหมาดจุมอะห์ก่อนหรือละหมาดพร้อมกันนะครับ หมายถึงว่าในหมู่บ้านนั้นในเมืองนั้นนะครับ จะต้องไม่มีการทำละหมาดวันศุกร์นะครับ นะ ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยจะทำสองครั้งนะครับ หมายถึงว่าทำพร้อมกันหรือทำสองมัสยิดนะครับไม่ได้นะครับ นะนี่ก็คือเงื่อนไขที่จะซอจุมอะห์นะครับ ต่อไปนะครับ การจะละหมาดวันศุกร์นะครับ มีอุศอลลีว่าอย่างไรครับ อุศอลลีกล่าวว่าอุศอลลีฟารดันจุมะตีรอกะตัยนีมะมูมันลิลลาฮิตะอาลานะครับ นี่คือคำเนียดละหมาดจุมอะห์นะครับสำหรับผู้ที่เป็นมะมูมนะครับ ซึ่งมีคำเนียดว่าข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูจุมอะห์นะครับสองรอกะอัตเป็นมะมูมเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ถ้าผู้ละหมาดนะครับเป็นอิหมัมก็ให้เปลี่ยนจากคำว่ามะมูมันนะครับเป็นอิหม่ามันนะครับ พร้อมกับเนียดเป็นอิหม่ามนะครับในขณะที่เนียดนะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ หนึ่ง อัลจุมอะห์หมายถึงอะไรนะครับ สอง อาลีจุมอะห์นะครับหมายถึงอะไรครับอาลีจุมอะห์ สาม วันศุกร์นั้นมีเหตุการณ์สำคัญอยู่หลายอย่างนะครับให้นักเรียนบอกมาสองอย่างนะครับ สี่ หมู่บ้านหนึ่งจะทำละหมาดจุมอะห์ได้นั้นจะต้องมีอาลีจุมอะห์กี่คนนะครับ ห้า สุนัตนะครับสิ่งที่ควรทำในวันศุกร์มีอยู่มากมายนะครับให้นักเรียนบอกมาสองประการนะครับ นะบอกสองประการนะครับ ขอนักเรียนนะครับทุกคนนะครับได้รับความโชคดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะครับ และปลอดภัยจากภัยบาลาต่างๆนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์